สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel มื้อนี้สิมา ยามต่งจ้า สิให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ้า นี่ละจ้า วิธีดักปลาอีกแบบหนึ่งของ ชาวบ้านนะจ้า ของบ้านๆอันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ปู ปูเพิ่นมาเฮ็ดไว้ น้ำน้ำน้ำหลากก็ได้ต่งปลาจ้า มาเบิ่งกันเลยว่าสิได้บ่เนาะจ้าปลา จะมีปลาลงบ่ นี่ละจ้า ตะแกกำลังอัน ดึงมานะจ้า ชีวิตชนบทเฮา บรรยากาศก็ดีดีจ้าเพื่อนๆ เบิ่ง สองเฒ่าเฮ็ดคลิปให้เบิ่งบรรยากาศนะจ้า บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา จ้า มาตะแกเอามาแล้ว มาเบิ่งกันจ้าเอาขึ้นมาแล้วว่าสิได้บ่ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ บ่มีปลาใหญ่จ้ามีแต่ปลาน้อย มีแต่ปลาเล็กปลาเล็กเอา สาวหอดถุงปุ๋ยมาใส่เลยจ้ะ หาอยู่หากินแบบ ชนบทเฮานะจ้ะ นี่แหละจ้า ได้แกงน้อยนึงจ้า ยามต่งมาแล้วก็ได้แกงน้อยนึง มีปลาโลดปลาขาวน้อย มีหอย มีกุ้งนิดน้อยจ้า